พี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้วันที่ สามสิบ มกราคมทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางมาอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ เราทราบว่าวันนี้มีการประชุม สิ่งดีๆของท่านผู้กำกับศรีณรงค์เพราะว่าเราได้ร่วมกิจกรรมกับท่านเพราะว่าท่านเป็นคนมีน้ำใจกับชุมชน น่าจะเป็นแบบอย่างที่เราได้มาสัมผัสกับท่านผู้กำกับวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ท่านผู้กำกับประชุมพอดีเราก็ผ่านมาพอดีท่านผู้กำกับครับกิจกรรม
ครับผมครับ
ในวันนี้มีอะไรบ้างครับเชิญเลยครับผ่านเพจคนสุรินทร์ทำดีได้เลยครับท่าน
อ๋อ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวครับที่แวะมาเยี่ยมเยียนพวกเรานะครับ
ครับผม ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นการประชุมประจำเดือน
ครับผม
ของสถานีตำรวจภูธรศรีณรงค์ครับ
ครับผม
เราจะมีการประชุมทุกเดือนนะครับ
ครับผม
โดยการนำนโยบายและก็ข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชา
ครับผม
นำมาถ่ายทอดให้ข้าราชการตำรวจในสถานี ผู้ปฏิบัติทราบ เพื่อ ถือปฏิบัติตามข้อสั่งการ ให้สำเร็จบรรลุตามนโยบายและวัตถุประสงค์ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับผม
ครับผม ผมก็มีความดีใจเนาะถึงเราอยู่ไกลปืนเที่ยง แต่เราอยู่อย่างมีความสุขกับชุมชน ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วศรีณรงค์มันเป็นอำเภอน่าอยู่มาก นะครับ
ครับ
เพราะ ตามกิจกรรมเราต่างๆที่เคยไปร่วมกันไม่ว่าแต่งานบวชวัวควายอะไรต่างๆเหตุการณ์เราปกติ ทุกอย่างสองท่านนายอำเภอบุญเลี้ยงก็เป็นคนดีเลยทำงานไปด้วยกันได้ ครับผมครับพี่น้องวันนี้เราได้มาสัมภาษณ์ท่านผู้กำกับ สภ.ศรีณรงค์ ครับเล็กๆน้อยๆประจำวันที่ทีมงานเราผ่านมาเราก็ได้มาถ่ายทำเพื่อให้กำลังใจท่านผู้กำกับและทีมงานรองผู้กำกับและพวกน้องๆสารวัตร ท่านผู้หมู่จราจรอะไรต่างๆนะวันนี้เราก็ได้มาถ่ายทำเล็กๆน้อยๆสิ่งดีๆให้ผู้กำกับศรีณรงค์ของเราครับเดี๋ยววันนี้พบกันหน้าจอโทรศัพท์ครับคนสุรินทร์ทำดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ แล้วก็ได้ยอดวิวเป็นล้านขึ้นมาเราก็จะได้มีรายได้ อ่าก็ต้อง
เดี๋ยว
ต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวครับที่ให้เกียรติสถานีตำรวจภูธรศรีณรงค์นะครับได้มาเยี่ยมมายามมาเยือนนะครับของ
การเอฟงาน
พวกเรา
ต้องโชว์ออฟ
นะครับ
พี่สุคน
ก็เป็นปรากฏการณ์ ที่ทันสมัยนะครับ ก็เราก็เข้าสู่วาระเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นการ การประชุมนะครับเป็นการประชุมประจำเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับของสถานีตำรวจภูธร ศรีณรงค์นะครับซึ่ง ผู้กำกับหัวหน้าสถานีก็ได้ไปประชุมในระดับภาคระดับภูธรจังหวัดมาแล้วนะครับก็ นำนโยบายนำข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชา นะครับมาถ่ายทอดสู่ผู้ปฏิบัติ นะครับเพื่อให้ ผู้ปฏิบัติทราบแล้วก็ปฏิบัติให้บรรลุเป้าตามนโยบายแล้วก็ข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชา ครับ ก็เราก็ประชุมกันประจำทุกเดือนนะครับ ทุกแผนกงานนะครับ เมื่อกี้ถึงไหน
เกี่ยวกับ ฝึกครับ
อ๋อการฝึกการฝึกผู้บังคับบัญชาก็เน้น เน้นยุทธวิธีเน้นความพร้อม ทั้งอุปกรณ์คนแล้วก็ อุปกรณ์รถ อุปกรณ์คนอุปกรณ์รถนะครับเน้นความพร้อมในการเข้าปฏิบัติหน้าที่ นะกรณีที่ มีเหตุต่างๆนะครับ โดยเน้นย้ำ ความพร้อมของทีมแล้วก็ บัดดี้นะครับ การออกปฏิบัติการห้ามไปเดี่ยวเด็ดขาดต้องมีบัดดี้แล้วก็มีความพร้อม ถ้าประเมินสถานการณ์ เหนือเหนือบ่ากว่าแรงของเราก็ให้วเจ็ดขอกำลังเพิ่มเติมนะครับขอกำลัง สนับสนุนกันในกรณีที่มีเหตุ เหตุ บานปลายหรือว่าเหตุขยายความรุนแรง ก็ดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุที่เราได้ทำไว้แล้วนะครับก็ตามนั้นนะครับ ส่วนโปลิส สี่จุดศูนย์ นะครับก็ขับเคลื่อนเหมือนเดิมนะแอดมิน
ครับ
ตอนแรกก็นึกว่าซาไปแต่แต่ก็ ยังยังมีการ ตรวจสอบเก็บข้อมูลตามรอบอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับก็เวลาเราตรวจเวลาเราอะไรก็ให้ลงระบบนะครับซึ่งบางทีเราเราทำแต่เราลืมลงระบบมันก็จะทำให้ให้ ให้เสียเสียได้ไปนะครับ งานปอหมดเรียบร้อย นะครับ งานงานดำเนินการมีอะไรเพิ่มเติมเร่งด่วนไหม
ไม่มีครับ
อ่า ก็มีแต่แวบๆมาเมื่อกี้คำสั่งโยกย้ายระดับรองสารวัตรกับผบ.หมู่
เขามาเขามารอกัน ที่แข่งขัน
นะครับ
ที่แข่งขัน
ก็มีพี่น้อง ยื่นคำร้องขอย้ายตามวัตถุประสงค์นะครับก็ได้เสนอไปตามขั้นตอนนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จโชคดีตาม ความประสงค์เพราะว่าบางท่านก็อยู่ อยู่ที่นี่มานานแล้วก็ห่างไกลบ้านนะครับก็อยากจะไปภูมิลำเนา นะครับ ก็เห็นใจนะครับเพราะว่า บางทีก็ ต้องการไปอุปการะดูแลผู้มีพระคุณครอบครัวแล้วก็ไปอยู่ใกล้ชิดครอบครัวครับ ครับก็เหลืองานจราจรครับงานจราจรนำเสนอ ในที่ประชุมครับ
ครับเป็นผู้กำกับนะครับผู้บังคับบัญชา
พี่เก็บห้าปอยัง
ทุกท่านนะครับ
เสร็จหรือยัง
ครับสำหรับงานจราจรนะครับก็ เกี่ยวกับ จุดตรวจ ที พี ดี ซี นะครับก็ ดำเนินการนะครับ ลง คำสั่งนะครับทุกเดือนนะครับแล้วก็มีการ ลงตั้งจุดตรวจนะครับ ทุกครั้งนะครับ แล้วก็มีการรายงานผลการปฏิบัตินะครับเมื่อเสร็จสิ้นการปฏิบัตินะครับ ระบบ พี ที เอ็ม นะครับตอนนี้ก็ ลงได้นะครับ ลงได้คล่องนะครับเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็ มีการนะครับตั้งจุดตรวจนะครับแล้วก็ลงเกี่ยวกับว่ากล่าวนะครับในข้อหาที่สามารถว่ากล่าวได้นะครับโดยเฉพาะในข้อหา พรบจราจรนะครับก็จะลงว่ากล่าวใน ในกรณีที่มีการกระทำผิดครั้งแรกนะครับ ก็สามารถลงว่ากล่าวได้นะครับ